สวัสดีค่ะ คิดถึงกันไหม วันนี้ได้ไปงานลูกไรอัลแล้วค่ะ วันนี้พี่ลินมารับนี่แต่เอารถหนูไป
อื ม <laughs>
<laughs> วันนี้นะคะเจอกันที่คอนเสิร์ต เวิร์คพอยท์ on Tour ชัยโยม่วนจอยหลอยแรงณที่ว่าการอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทราลูกไรอัลลงเอาไว้ว่าประมาณ2 ทุ่มคราวที่เราขึ้นกี่ทุ่มนะ3 ทุ่มใช่ไหม
เหยียบสามค่ะเพราะเขาเล่นเกมกันจ้ะ
3 ทุ่ม คราวที่แล้วที่ไหนนะลืมแล้ว
โคราชตลาด
โคราช
ตลาดมารวย
คนนี้ไม่พลาดเลยนะคะ
จ้ะ
แต่ว่าหนูงานเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวไปค่ะ วันนี้เดี๋ยวไป เดี๋ยว Mam ChanNaL จะติดตาม คลิปบรรยากาศต่างๆ และเอาไม้แม่รับชมนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะเลยไปส่งพี่ชายที่
อืม
อำเภอสนามชัยเขตค่ะ ก็จะติดกันกับแปลงยาวไม่ไกลประมาณสัก30 นาทีประมาณนั้นเนี่ยเดี๋ยวเลยไปส่งเขาที่บ้านก่อน เพราะว่าที่บ้านทำบุญสงกรานต์ค่ะ ไปรับมาแล้วก็เดี๋ยวไปส่งนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ
อ่า
สำหรับแม่ๆที่จะตามรอชมคลิปลูกไรอัลแล้วก็ไปเป็นแรงใจ แม่ๆที่มีโอกาสก็ไปเป็นแรงใจหน้าเวทีนะคะ แม่ๆที่อยู่บ้านก็เป็นแรงใจหน้าจอนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ